เต้รู้สึกยังไงบ้างครับที่พี่ก้องห้วยไร่ก็เป็นอีกแรงหนึ่งในการสนับสนุนเรา
ก็ก็แบบถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีพี่ก้องก็ไม่มีผมอะครับ ก็คือเราเราเราอยู่ในช่วงเวลาที่แบบทั้งตกต่ำที่สุดของ อ่าเราอยู่ในช่วงเวลาของ ของกันและกันทั้งตกต่ำที่สุดแล้วก็สูงที่สุดอย่างเงี้ยครับ ก็เรา support กันมาตลอดก็ก็รักรักรักพี่ก้องมากๆครับ
จริงๆพี่ก้องเขาพูดกับเราอย่างนั้นเลยเหรอว่าถ้าหนังขาดทุนเขาพร้อมที่จะ support
ใช่ครับเราเราเรารู้รู้สึกว่า เราเรื่องเนี้ยเราทำเราทำทุกอย่าง เยอะมากๆแล้วมันก็เป็นตัวเองมากๆแล้วรู้สึกว่ามันจะขาดทุนอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วแกก็พร้อมที่จะ support ส่วนนี้อยู่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันเจ๊งจริงๆที่พึ่งสุดท้ายที่พึ่งเดียวของเราอย่างเงี้ยต่อ
อืม
ก็จะเป็นพี่พี่ก้องคนแรกเลยอย่างเงี้ยครับที่จะมา
ณณวันนี้ที่มันมาถึงห้าร้อยล้านแล้วสิ่งที่พี่ก้องพูดกับเรามีอะไรบ้าง
ก็ แกแกพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าหนังมันจะ หนังมันจะถ้าคนถ้าคนเกลียดถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยครับเพราะว่าหนังมันเป็นตัวเองสูงอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ้าคนชอบมันก็จะไปได้ไกลของมันแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่ามันจะไปไกลขนาดนี้ครับแล้วก็
อืม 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 เออ
ก็มันพอมันไปไกลแล้วเราก็ถามกันตลอดว่าผมต้องทำอะไรยังไงต่อไปอย่างเงี้ยครับก็คือแบบมีแกเป็นที่ปรึกษาเลยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม แล้วจริงๆเรามีไปบนอะไรไว้กับพี่ก้องในสิ่งที่เราจะต้องแก้บนลำบากใจไหมเห็นที่บอกว่าจะต้องแต่งหญิงแก้บนกับพี่ก้อง
โอ้ ไม่ไม่ลำบากครับยินยินดีมากๆครับยินดีมากๆเพราะว่าบนไว้ก็แค่ห้าสิบล้านครับพี่ก้องบนไว้ห้าอ่าร้อยล้านเราบนไว้ห้าสิบล้านอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ อ๋ออันนี้พอบอกได้ไหมครับว่าที่ไหนเป็นสถานที่ที่ไหน
ใช่ ที่ที่ข้างบ้านแกเลยครับทางทางบ้านพี่ก้องเลยห้วยไร่อารีนาเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็นจอมปลวกที่ที่เขาเชื่อมั่นที่เขาศรัทธาอยู่ครับเขาก็พาเราบนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมและแต่ณวันนี้เพราะแล้วเราคิดว่าตัวเราจะไปแก้บนในช่วงไหนครับ
อ่าวันวันที่อีก วันที่สามสิบเนี่ยครับนัดนัดกันไว้แล้วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อกับพี่ก้องคือได้คิวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับณตอน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ่าของผมจะเป็นแต่งหญิงรำครับ
อืม
แต่งแต่งเป็นผู้หญิงรำแต่ว่าของพี่ก้องก็จะเป็นนางรำร้อยคนอย่างเงี้ยครับใช่
อืมก็คือเราบนกันคนละอย่าง
ใช่ครับบนคนละบนคนละรอบเขาบนพูดในแบบของเขาเราพูดในแบบของเราอย่างเงี้ยครับ
อืม คนละ อืมก็คือทางพี่ก้องก็พร้อมในวันเดียวกับเราณตอนนี้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากอ่ะอยากขอบคุณอะไรพี่ก้องบ้าง
ก็ก็ ขอบคุณขอบคุณเขาที่แบบไม่ไม่ไม่เคยทิ้งเราอะครับเขาเขาจะอยู่ข้างๆตลอดแบบเวลาเราแบบท้อหรือเราเหนื่อยเรื่องเนี้ยเราเราเหนื่อยมากๆการทำหนังเรื่องเนี้ยมันทำให้เราเหนื่อยมากๆแต่เขาก็ แบบไม่ไม่แทบจะไม่ต้องคุยกันเขาก็รู้ว่าเราเหนื่อยเขาก็จะ support ในส่วนที่เราต้องการตลอดความรู้สึกหรือไม่ว่าจะเป็นพวกปัจจัยเงินอย่างเงี้ยครับเสื้อผ้าเขาก็
อืมอืม
support ทุกอย่างครับครับ
อืม อย่างอย่างนี้เรามีแผนที่แบบคิดว่าจะมีภาคสองหรือในการปูเรื่องต่อต่อไปไหมครับ
ครับสำหรับหนังจักรวาลมันก็ต้องต้องมีเรื่องต่อๆไปอยู่แล้วครับแต่แต่เราก็อาจจะมีโปรเจกต์นอกที่อยากทำบ้างอย่างเงี้ยครับที่เป็นแบบโปรเจกต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลไทบ้านเลยเราก็อยากทำอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม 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 แล้วสำหรับแบบเอ่อในเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการแต่งตัวเราตอนนี้เรายัง ติด ติดใจหรือเราไม่รู้สึกอะไร
โอ้ไม่ไม่เลยครับไม่ไม่เลยครับผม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 ไม่อยากให้ให้ให้มันเกิดกระแส drama เกี่ยวกับผมเลยเพราะว่าผมผมรู้สึกว่า อ่ะผมเองอะถ้าถ้าแต่งตัวไม่ไม่ถูกก็บอกผมได้ผมผมสามารถแบบปกปิดได้อย่างอย่างวันเนี้ยเสื้อขาดอย่างเงี้ยผมก็สามารถปกปิดไม่ให้เห็นอย่างเงี้ยได้ก็คือแบบไม่ไม่เกิดปัญหาดีกว่าครับไม่เกิดการเกลียดกันไม่เกิดการด่ากันดีกว่าครับใช่ครับ
เออ อืม อืมอืม ที่
แต่เราก็ยังคงสไตล์ไว้เหมือนเดิมว่าเป็นตัวเราที่เราจะทำ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ ก็หวังแบบให้แบบให้มีความสุขกับการแต่งตัวของตัวเองดีกว่าอย่างเงี้ยครับแบบแบบแบบอย่าไปแบบอย่าไปเป็นทุกข์กับการแต่งตัวของคนอื่นเลยอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เออ ณตอนนี้คาดหวังว่ามันจะถึงแบบ
พันล้านทะลุพันล้าน
พันล้านไหม
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วครับมันมาไกลแล้วครับมันมันมันมาไกลมันพาเรามาไกลเกินแล้วครับอย่างอย่างวันนี้มันก็ไม่ไม่คิดไม่ฝันอยู่แล้วครับมันแบบ
อืมอืม
ถ้าแต่ถ้ามันจะไปไกลได้กว่านี้ก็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 ด้วยตัวมันเลยครับให้มันเดินทางเองเลยครับผมแบบผมน่าจะมีมีหน้าที่แค่ส่งมันแค่นี้แล้วพามันมาเดินแค่นี้แล้วครับ
อืม อืม
แต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็คือ รายได้เยอะกว่าทุกเรื่องที่เราทำมาใช่ไหม
อะไรนะครับ
รายได้ที่มันทำได้มัน เยอะกว่าทุกเรื่องที่เรา
เยอะกว่าทุกเรื่องที่เราเคยทำ
ใช่ครับเยอะกว่าทุกเรื่องเลยครับ
ทำมา
อืม
เยอะแบบหลายเท่าเลยครับ
อาใช่
ใช่ครับ
นี่นี่ก็คือคือมันมันฉีกออกมาจากเดิมยังไงครับสำหรับเรื่องนี้
มันน่าจะด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วก็อ่าข้อดีข้อเสียมันก็มีครับข้อเสียอย่างอย่างอย่างที่พูดก็คือคนคนดูสตรีมมิ่งแล้วคนไม่เข้าโรงแล้วแต่แต่ข้อดีมันก็คือถ้าถ้าเรื่องไหนมันจุดติดอะครับมันมาแล้วมันเป็นกระแสแล้วแล้วในในยุคเนี้ยมันเป็นกระแสได้ง่ายถ้าเป็นกระแสเลยคือมันก็ติดกระแสเลยอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่มีข้อดีข้อเสียแต่แบบแต่มันก็ด้วยคุณภาพอะครับด้วยคุณภาพว่าหนังเรื่องนี้เราจริงใจที่จะเล่ามากๆ
อ้อ อ้อ อา อา อา
เออเราจริงใจที่จะเล่าแล้วก็เราเราไม่รู้ว่าเรายังไม่รู้เลยว่ามันดีหรือไม่ดีแต่แค่เราทำหนังมาแล้วมีคนดูแล้วคนดูตัดสินแล้วคนดูพามันไปแบบเนี้ยเราขอบคุณมากๆเลย
อยากฝากอะไรสำหรับคนที่เอาไปปล่อยแบบเออที่มันผิดวิธีโดยที่ไม่ได้สนับสนุนและสำหรับคนที่รู้สึกว่าเออการที่ ดูต่อๆกันเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบการกินตามๆกัน
อืม อ่าคนที่ก๊อปใช่ไหมครับ
อาครับ
ก็ก็ก็ไม่ไม่อยากให้ทำร้ายกันนะครับมันมันถ้าถ้าถ้าเข้าใจการทำงานของหนังจริงๆมันมันเหนื่อยมากกว่าจะได้แต่ละขั้นตอนอย่างเงี้ยครับแล้วแบบ มันมันแบบไม่ไม่ไม่ควรทำมากๆครับเพราะว่าอ่าสงสารพวกอ่าสงสารพวกที่ทำงานจริงๆสงสารพวกผมเถอะแบบหรือหรือคนที่ออกตังค์หรือคนที่ยังไม่อยากอ่าคนที่ยังไม่ได้ดูแล้วเขาอยากดูในโรงอย่างเงี้ยครับมันมันมัน มันไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่อะครับมันมันมัน อย่าอย่าทำเลยครับมัน ไปดูไปสนับสนุนแล้วมีความสุขของของพี่ดีกว่าอย่างเงี้ยครับอย่าอย่าอย่าเอาความสุขของเราไปเล่นเลยอย่างเงี้ยครับ
สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูล่ะครับอยากจะฝากให้เขาเปิดใจยังไง
ก็ก็อย่าอย่าอย่าเชื่อคำที่เขาพูดว่าหนังมันดีหรือหนังมันไม่ดีนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าว่าทำหนังออกมาแล้วคนจะชอบหรือไม่ชอบนะครับว่าก็อย่าคาดหวังเลย อย่าคาดหวังกับหนังเรื่องนี้เลยครับก็อยากให้อยากให้ไปดูเอาเองนะครับ อยากไปดูเอาเอง แล้วก็ฝากให้กำลังใจกันแล้วก็ support กันเพราะเราก็เป็นหนังค่ายเล็กที่แบบตั้งใจเต็มที่กับมันแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปได้ไกลขนาดไหน แต่ก็ ก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามไทบ้านเดอะซีรีส์ไว้ด้วยครับ ก็จะทำงานแบบนี้ดีๆอีก แต่ไม่รู้ว่าจะชอบไม่ชอบอะแต่จะทำเต็มที่แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับรู้สึกยังไงบ้างที่พอเรามีชื่อเสียงแล้วเราถูกเรื่องราวในอดีตขึ้นมา
ก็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 ยินดีครับยินยินดีมากเลย แล้วก็ถ้าถ้าอดีตมันอดีตของผมมันไปทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย ผมก็ขอโทษไปด้วย แต่มันก็มันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อะอดีตมันก็คือความจริงในช่วงเวลานั้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าใครไม่ไม่ชอบหรือหรือยังยังอันนี้อยู่ก็ขอขอโทษด้วยอย่างนั้นนะครับ มันคือความจริงจริงๆครับ
ค่ะ
แป๊บเดียวตัวเองไม่เรียบร้อย เมื่อกี้พี่ให้ตัวเอง ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเอง โอ้ดีดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะขอจัดระเบียบก่อนแล้วเข้าทีเดียวนะคะ
คือน่าจะต้องไปเซลฟี่แล้วไม่งั้นมันมันยากเพราะก็ ไม่ไม่งั้นไม่มีใครเอาเลยถ้าสมถ้าสมถ้าสามสองแล้วกันนะ
สับเขาแล้วก็ขอต้องเตเดี่ยวได้ปะล่ะ สับพูดถึงกระแส
เหมือนแบบไม่ให้คนเดียว
เอา
สัปเหร่อจะไปทั่วโลก เอาธงไปโบกให้เต็ม สัปเหร่อชื่อ